สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน เสียงเจ้าเจ้ายายลินมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยรองเท้ายายลินกับหัวพี่น้องจ๋า อันตีนเปียกหมอดยอด ฟ้าหลังฝนพี่น้อง ฝนหัวตะเศร้าโตค่ะ อู้ ยายลินสิข้ามถนน แล่นก่อน ตายตายตาย ฟ้าหลังฝน จักหน่อยก็สิตกอีกเด้พี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ยายลินมีเรื่องอัน ผู้บ่าวเฒ่ามาเว้าให้ฟังพี่น้องจ๋า เรื่องผู้บ่าวเฒ่าอย่าฟ้าวเด้อค่ะ ค่ะ ตึกอันหม่องยายลินเฮ็ดงานนี่ สิมีอันผู้หนึ่งพี่น้องค่ะ เลาก็ดีดีดอกค่ะเลาก็นิสัยดีอยู่ ค่ะ ยามมื้อเช้าเลาก็มานั่งกินกาแฟเป็นหมู่ยายลินเด้ ค่ะ อันที่จริง ค่ะ อันที่จริงน่ะเพิ่นก็สิมี อันกาน้ำร้อน อยู่ในอัน บ้านในห้องของไผของมันเนาะค่ะเนาะ ก็สิ มาวุ่นวาย อยู่ในห้องรับแขกบ่ได้พี่น้องจ๋า ค่ะห้องคนชราเพิ่นก็สิมี เพิ่นก็สิมีอัน กาแฟ หม้อต้มกาแฟต่างหากพี่น้อง ค่ะ ขอโทษค่ะพี่น้องเมื่อกี้ยายลินสารวนข้ามถนนอยู่ย่านรถเหยียบพี่น้องจ๋ายายลินเว้าคาไว้หม้องใดตะกี้นี่ เออเรื่องอัน อ่าผู้บ่าวเฒ่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะจากการที่เรามานั่งดื่มกาแฟ กับยายลินยามมื้อเช้าซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ค่ะก็เลยเกิดการพูดคุยทักทายกันตามประสาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเรื่องของเราก็มีประมาณนี้พี่น้องค่ะ ค่ะยายลินถามเราว่า อันเจ้ามาเซาอยู่ตึกนี่โดนละบ่ เราบอกว่าได้จักสามสี่ปีแล้วล่ะตั้งแต่กี้ฉันอยู่ทาง ทางเหนือพุ่นว่าซั่นว่า ก็เลยลงมาอยู่ทางนี้ตะกี้ตะเกาฉันเป็นทหารเก่า เออเคยอยู่แถวนี้มาก่อน พ่ออัน ลูกเมีย เมียตายนี่จากแล้ว ฉันก็ ก็เลยหวนลงมาอยู่ถิ่นเก่า ว่าซั่น เออเราก็บอกว่าเราเป็นทหารเก่าพี่น้องค่ะ ทหารสมัยสงคราม อันครั้งสุดท้ายนะพี่น้อง ค่ะยายลินก็เลยถามเราว่า เอ้ากรณีที่เจ้าเป็นทหารเนี่ย เออรับราชการจนว่าอัน เกษียณงานโอ้ยคือเมิดแท้พี่น้องจ๋า หนาวค่ะ แดดเบิดแล้ว ฝนก็สิย้อย ค่ะยายลินถามแล้วว่าในกรณีที่เจ้าเกษียณงานแล้ว อัน เจ้าคือได้มาเซาอยู่ตึกหลวงหม่องนี้ค่ะ อันบ้านซองห้องหอเจ้าหรือว่า เจ้าคือบ่ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆอยู่หือจั่งใดเออโดยความที่ยายลินสงสัยพี่น้อง เป็นหยังยายลินคือสงสัยวะติค่ะยายลินสงสัยเพราะว่าการเฮ็ดงานราชการเนาะค่ะเนาะอันเป็นทหารทหารปานนี้แล้วเออยามอันเกษียณงานแล้วเงินเกษียณก็สิหลาย อันทรัพย์สมบัติบ้านซองห้องหอก็สิหลังใหญ่หลังโตคิดพ้ออ่าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะคิดพ้อบ้านเฮาที่เพิ่นรับราชการเป็นเจ้าใหญ่นายโตค่ะเออหลังจากเพิ่นละเกษียณแล้วเพิ่นก็อยู่บ้านหลังบักใหญ่มีข้าทาสบริวารหุงต้มให้กิน มีแม่บ้านซักผ้าซักแพรให้เนาะค่ะเนาะยายลินก็คิดว่าเออฝรั่งสิเป็นคือบ้านเฮาซั่นเด้พี่น้องค่ะเราก็เลยว่า เมียผมก็ตายหนีจากแล้ว ผมบ่มีลูกว่าซั่นแล้วว่ะผมบ่มีลูกบัดทีนี้ ผมสิไปอยู่บ้านหลังใหญ่มีความรับผิดชอบเฮ็ดหยังอยู่บ้านหลังใหญ่ก็จ่ายภาษีที่อยู่อาศัยแพงเอออยู่ก็แถมอยู่โตคนเดียว ลูกในไส้ผมก็บ่มี ผมมีแต่ลูกเลี้ยง ส่วนลูกเลี้ยง ลูกติดเมียผมนั่นเขาก็ใหญ่มีครอบครัวเบิดแล้วก็เท่ากับว่าผมโตคนเดียว แล้วผมสิมีบ้านหลังใหญ่ไปเฮ็ดอิหยังแล้ววะเออบ่มีประโยชน์สำหรับผมดอกว่าซั่นชีวิตในวัยทหารผมก็ทำงานอย่างเต็มที่บาดนี้ผมเกษียณแล้วคู่ชีวิตผมก็ตายหนีจากแล้วเลาเป็นมะเร็งว่าซั่นว่าคาดหวังว่าสิได้ใช้ชีวิตนำกัน ช่วงผมเกษียณงานเลาละตายหนีจากผมก่อน ผมก็เลยบ่อยากมีบ้านหลังใหญ่เพื่อผูกมัดเป็นภาระให้เจ้าของว่าซั่นพี่น้อง นี่คือเหตุผลที่ผมหนีลงมาจากทางเหนือ ลงมาทางใต้ของอ่าประเทศอังกฤษ แล้วก็มาขอเช่าหลวงอยู่นี่รวมค่าน้ำค่าไฟแล้วก็บ่เท่าใดผมพออยู่ได้ส่วนเงินทองเกษียณที่ผมมี ผมอยากไปไสผมก็สิไป ผมอยากใช้หยังผมก็สิใช้ชีวิตเดียวระหว่างสี่พี่น้องจ๋าบ่มีแนวสิห่วง ห้องที่ผมอยู่ก็แค่ที่ซุกหัวนอน ถึงผมสิทำงานรับราชการเป็นทหารก็จริงอยู่ เออ แต่ว่าการที่เกษียณแล้วแล้วจะต้องมานั่งครองสมบัติพัสถาน ลูกเต้าก็บ่มีจักสิคว้างไปเฮ็ดอิหยังแล้วว่ะเก็บเงินเกษียณเก็บเงิน ก้อนตรงนั้นเอาไว้ดูแลเจ้าของ อยากกินก็กิน อยากไปไสก็ไป อีกบ่กี่ปีผมก็ อัน สิเข้าแปดสิบแล้ว ก็จักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใด เลาว่าจั่งซี้พี่น้องจ๋า นี่คือ สิ่งแตกต่างระหว่าง ทหารเฒ่าอยู่นี่ฝรั่งเฒ่าเกษียณเนาะค่ะเนาะ กับคนรับราชการเกษียณงาน กับทางประเทศไทยนะคะ ซึ่งทางบ้านเฮา เพิ่นก็สิมีบ้านหลังใหญ่หลังโตมีข้าทาสบริวารดูแล เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่นี่ผัดแตกต่างกันพี่น้องค่ะ เราบอกว่าห้องที่ซุกหัวนอนจะอยู่บ้านหลังใหญ่หลังน้อยก็แค่นอนหลับก็แค่กินอิ่มนั่นล่ะ เออระวังสิ บาดนี่พี่น้องเว้าไปเว้ามา เว้ามาเว้าไป เอ้า <laughs> อย่าฝ่าเด้อพี่ ค่ะเว้าไปเว้ามาละถามยายลินว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ถามยายลินว่า <laughs> เจ้าสิมาเป็นอันไทย girlfriend ผมบ่ว่าซั่นว่า สิเป็นผู้สาวไทยของผมบ่ว่าซั่นพี่น้อง เว้าไปเว้ามาเว้ามาเว้าไปแล้วอยากได้ยายลินเป็นผู้สาว เว้าแล้วก้มหน้าหัวสะอึกสะอึยเฮ้ยพ่อใหญ่ห่านี่ลักมักข่อยแต่ยามใดน้อเจ้านี่วะ สมพ่อมานั่งกินกาแฟนำข่อยซุมื้อละแม่ ปานใดละมีแผนแล้วเนาะเจ้านี่วะ อืมยายลินก็ว่า <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆฉันบ่เอาดอกซั่นดอกว่า <laughs> เป็นหมู่เว้ากันยามมื้อเช้ากินกาแฟส่ำนี้ก็ดีแล้วเจ้าก็เฒ่าแล้วเจ้ายังสิอยากได้อยู่บ่เมียน่ะ อัน เพิ่นเลยว่าคันบ่แม่นเป็นการเสียมารยาท ให้ผมถามเจ้าแหน่เจ้าอายุหลายปานใด ผมว่าเจ้านี่ซาวห้าเด้ว่าซั่น ยายลินว่าซาวห้าจั่งใดซั่นยายลินห้าสิบปีแล้ว นั่นละเจ้าเหมาะที่สิเป็นผู้สาวผมเลย ผมสิดูแลเจ้าว่าซั่นว่าโอ้ยเศร้าๆๆๆๆพ่อใหญ่หั่นดอกว่า อืมข้อยดูแลตัวเองได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆยายลินก็ทำเป็นเว้ากับเลาเชิงหัวไปพี่น้องค่ะก็บ่อยากให้เลาเสียหน้าเลาก็เป็นคนเว้ามารยาทดีอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าสายตาที่มองยายลินนั่นกลุ่มกลิ่มบ่หยอกดอกค่ะค่ะเฮาก็ฮู้อยู่เนาะค่ะ ยายลินก็เลยว่าขอบคุณหลายๆเด้อ เออเจ้าก็ดูแลเจ้าของ enjoy ชีวิตโสดไป อีกบ่กี่ปีก็แปดสิบปีแล้วมีไผมีไผอยู่ฮอดร้อยปีดอกข่อยก็สิเฒ่านำก้นเจ้าไปนี่ละเออ ยายลินก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่คือชีวิตเรื่องราวของ ฝรั่งเฒ่าวัยเกษียณ อ่าหลังจากชีวิตทหารรับราชการเรียบร้อยแล้วเพิ่นอยู่จั่งใดเพิ่นมีแนวคิดมุมมองแบบใด กับเงินทองที่เพิ่นมี กับชีวิตที่เพิ่นใช้แล้วก็เหลืออยู่เนาะค่ะเนาะ ว่ามีความแตกต่างกับความคิดความอ่านของคนเอเชียเฮาบางส่วนบางกลุ่มมากน้อยส่ำใด ยายรินก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง พอได้มีแนวปากแนวเว้าสู่กันฟังถึงแง่คิดมุมมองของฝรั่งเฒ่าวัยเกษียณหลังจากรับราชการเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้คลิปนี้ก็หลายเติบพี่น้องจ้ะยายรินสิฟ้าวขี่จักรยานไปเฮ็ดงานต่อก่อนจังไดก็ให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ